สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้มีภารกิจด่วน ไปหาเรื่องทำขนมกินกัน เดี๋ยวเราเก็บมะพร้าวไปก่อน มาไปเก็บมะพร้าวกัน ห่วย
ไหวไหมยาย ดูท่ายายเก็บ มะพร้าว <laughs>
ท่านที่จะเอามีดมาก็ไม่เอามา
ได้อยู่ มะพร้าวต้นมันสูงฮะ
นี่เก็บไปหลายทลายแล้วนะนี่มะพร้าวเตี้ย
เอาไป กี่ลูก สองก็พอมั้ง
สองเอาไปสองลูก
โอเค อะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกัน
ไป เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกันข้างใน เดี๋ยวเราไปทำขนมกินกันไปมา เดี๋ยวเรามาปอกมะพร้าวเอาไปขูด
ทำขนมอะไรวันนี้
ทำขนมวันนี้จะทำกล้วยทอด ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วทำกล้วยทอด
อ๋อ อ๋อนี่คนปอกนี่อาวุเขาเรียกว่า ศัก อาวุโส
สัว
มี โอ้
เขาปอกกันอย่างนี้นี่
โดนนิ้วโป้ตีนนี่น่าจะไม่รอด
เออน่าจะมีรอด
เนี่ยได้เงินเดือนอยู่เด้ล่ะ เงินเดือนคนพิการ
<laughs>
เออว่ะ
เหงื่อย้อยเหงื่อย้อย
เออ
ใช้เครื่องทุ่นแรง
เออ นี่เขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกใช่ไหม
คนก็ทึนทึก
อืม
<laughs> นะลวกแล้วมา ทุ่นแรง
จิ้มไปทะลุมะพร้าวซะเนาะ
กินอยู่แบบสไตล์อีสาน
สามลูกก็พอแล้วเนาะ
อืม บ้านอิงก็ทำกันอย่างนี้แหละเด้อ
อืม นี่ดูมืออาชีพเขาปอกนี่ อืม
ยังไม่ออกเลยมั้งอันนี้ ต้องมีอีกนะ
โอ้ย ไม่ออก
อันนี้เยอะ
ทำไมมะพร้าวลูกมันใหญ่เทของเองทำไมมันหนู
มัน ของป้ารวยป้ารวยให้มา ว่าไม่ออกใช่ไหม กู
อ่ะโชว์หน่อยนะ กัดโชว์ที่กัดโชว์ที่
อันที่มันจะเอาสันเด้อ
ฮะ
เขาเอาสันมันนี่นาง
นั่นตันมันติ เขานะ อันนี้นะ
เขา
มันไม่ให้เข้ามือใช่ไหม
นี่
ถูกต้อง
ไม่ใช่ดินมันนั่นมันโคมมันจะเสีย
อะไรไข่ย้อย
ชะตากรรมอีกหนึ่งท่านครับ <laughs> ผู้ร่วมกระบวนการ
หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้ว เราก็จะแบ่งมะพร้าวออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกเราจะเอาไปคั่นเป็นน้ำกะทิ ส่วนอันนี้เราจะผสมในแป้ง ตอนทอดอ่ะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไป
อ๋อนี่คืออีกส่วนหนึ่งเอามาคั้นใช่ไหม
กินขี้มือไม่ได้ใส่ถุงมือ
อืมเหมาะใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
เค็มไม่ต้องใส่เกลือ
ประหยัดไปอีกอย่าง
ประหยัดเกลือ
อืม
ใครอย่ามาดราม่าไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าฉันไม่มีตังค์ซื้อเกลือ
เลยใช้นี่แทน
เลยใช้มือแทน เสื้อใหม่เสื้อใหม่ มันก็จะอะละลาน
อืม บ้านเราแปลเป็นไทยได้ละลาน
อะละลานไม่ถึง ยังไงล่ะ
นี่นะ
อืม
เข้าใจกันเนี่ยเป็นอายุ50 กว่านี่นะว่า หัวนอนน่ะ อยู่ฝั่งทางนี้ ตีนอยู่ฝั่งนู้น
หัวนอนคือทิศเหนือ
ก็ไม่รู้ก็นอนก็ขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็เอาแป้งมาเทในชามผสมใส่มดห่อเลย
อันนี้แป้งอะไร
แป้งสำหรับทอดกล้วย
แป้งสำเร็จ
แป้งสำเร็จ
แป้งสำเร็จใช่ไหม
แม่บ้านยุคใหม่เนาะ
ไม่ต้องไปผสมให้เหนื่อยเสียเวลาเอานี่เลย
อืม อ๋ออ่า
ต่อไป
นี่แป้งอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็ใส่มา แล้วก็
นวด หนึ่งถ้วยตวง
ขออนุญาตใช้มือเด้อก็บ้านก็มีแต่ใช้มืออย่างนี้แหละเด้อ
ประหยัดเกลือ
อืม
ประหยัดเกลือใช่ไม่ต้องใส่เกลือกับเค็ม
ด้วย
เกลือมันแพง
เกลือมันแพง
ปกติก็ใช้น้ำเย็นแต่เรามะพร้าวเยอะ เราก็ใช้
<laughs> ใส่กะทิ
กะทิ
โอ้ยาย
อร่อยเลิศ อันนี้เราจะไม่นี่นะเราเอาแค่
โอเคพอประมาณใช่ไหม
พอดีของเรา ตามใจฉันน่ะ
ไม่ต้องเป๊ะว่างั้น
เอาตามใจฉัน
ใส่มา
เพิ่มน้ำตาลไหม
ต้องดอก
ถ้าอยากหวานก็เพิ่มมันจะหวานในตัวอยู่แล้วอันนี้
ลองชิมดูก่อนนะ เหรอ
กล้วยก็หวานแล้ว
ไอ้เงาะทำน้ำจิ้มเลย
ทอดแล้วก็จิ้ม
ต่อไปเอานี่ใส่มา
อันนี้คืออะไร
มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูด
อันนี้ก็ตามใจฉัน
เราไม่มีการตวงนะคะ
ประมาณ
ตามใจฉัน
ประมาณ นึกอยากใส่เท่า
ชอบแบบไหนก็
ใส่ไป
ขนาดไหนอร่อยก็ใส่ไป
พอยัง
ไปเถอะ
ที่จริงอยากได้หลายๆหรือว่า
ไม่ต้องมากหรอก ใส่มา
จะหน่อยเนาะ
เอาประมาณ
โอ้ยเราทำกินเทแม่งเลย
ใส่หลายอร่อยหลาย
ทำกินเอง
ทำมากอร่อยมากใส่ผงชูรสด้วยมันจะได้อร่อยอร่อย
อันนี้เลยเพื่อ ผงชูรสเดี๋ยวมันจะเข้ามาสื่อสูตรลำบากคิดราคายากอีก
<laughs> ชูรสก็แพงอยู่
คิดราคายากอุ้ย
เอออะไรก็แพงตอนเนี้ย
ไปเลยเดี๋ยวไปตามผู้เชี่ยวชาญการทอดก่อน
อันนี้หมักไว้ก่อนใช่ไหม
จ้ะ
มักไว้เท่าไหร่
ด้วยเลยปัด
มักไว้นานไหม
ไม่ต้องนานนะ เวลาคนมากันก่อน
โอเค
โอเคก่อนเนาะ <laughs>
น้องกล้วย
ผู้ร่วมชะตากรรมฮะผู้ร่วมชะตากรรมสำหรับวันนี้ <laughs>
ใส่มากแค่ เออพอแล้วเท่านั้นก็พอครึ่งห่อเองพอพอ
ฮะพอแล้ว มัน เนี่ยเอา
เก็บไว้ก่อนโอ้ยเท่านั้น
แกะแหละ ฉันต้องทำมาจุกกระทะ
นี่อร่อยกว่าใช่ไหม
ล้างจาน ล้างจาน
คนหนึ่งปอกเปลือกไงละคนหนึ่งทาละอ้าว
อ่อน เดี๋ยวเก้าอี้อ้าว
อันนี้อะไรตัว
ว่านั่นน่ะหัวเราะตัวเองเนาะโต๊ะกระจายกับโต๊ะกระจาย
อันนี้ก็เอากล้วย
ทำดีในจุ๊บที่โลกไป
มา ผ่า
ฉันก็ยัง ทำน่ะ
อันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะทำแบบไหนหั่นแบบไหนอะเนาะ
อันนี้ได้ไหม
อันนี้แล้วแต่สะดวกบางคนเขาก็ทำอย่างนี้ปาดยาวๆแต่ของเราจะทำเป็นปาดสี่เลย แล้วก็ชุบแป้งแล้วก็เอาไปทอด แล้วก็กินได้
เองดูนะเดี๋ยวว่ามันบ่าย 2เลยเดี๋ยวลูกตาออก
ครับ
มันจะมีความเค็มก็อีตรงขี้มือนะฮะ <laughs>
หาแนวหลิ่นกันมันไหม พอกันไหม
ไม่ต้องอันนี้
ทำแบบบ้านๆนะฮะ
อ๋อพี่รวย
แป้งข้าวเหนียวกับไอ้นั่นนี่
เลยจ้ะ
ก็เลยกินกาแฟ
กินกาแฟเลยจ้ะ
เยอะเฉลา
อืม
โอ้
ป่าเนี่ยกินได้ด้วย
ปากสีน่ะปากปันสวยบอก
ถ้าไม่สวยก็ทอดไม่ได้นะ
ตามหน้าตาใช่ไหม
ใช่
ทอดอย่างงามเลย
ฉันนี่ทอดไม่ได้อย่าละละ ได้รวยจ้ะเข้าใจทอด
แต่ฟ้าจะไม่รวยได้ไหมมันจะไม่ได้
ถึงยังไงใครจะมา
มา เลิกเรียกยายนกแล้ว
ยายนก ยายนกก่อนยายนก มาทอดกล้วยก็เห็นคนไหลยายกับบั่นดึงเสือจะขาด
กับบัตร
ยกเสือจะขาดเลย
กลับบ้าน กลับบ้าน
กลับบ้านยายกลับบ้าน อยากไอ้ขนมกล้วย
เพิ่งรู้ว่าแค่คุกๆเฉย
เออ
แล้วไอ้จุ๊บอะไรจะเอาไอ้ต้นไอ้นั่นไปลง ต้นพัง
ตายสามคน้นะ
เจาแป้งสาลี ผงฟู
ว้าว อะไร
วาง
วางไอ้กระบุ้งโง่ใส่ได้หลาย
วาง
เอาวางไว้อ่ะไอ้นี่ไม่ใส่ไอ้กระบุ้งโง่ใส่ได้หลาย
วาง วาง
เอาวางไว้อ่ะไอ้นี่ไม่ใส่เลย
เข้าตาเลยนะตาใบหยก
ใบยกใบยก
ที่มีบอกตามงกุฎกำลังจะบอกเลย
มงกุฎปุ๋ยครับ
กำลังจะบอกว่าตามงกุฎมันมีหยก
ตกมา
มาตา
เดี๋ยวปริ้น ขาเดี๋ยวปริ้น
เกียบจาน เอาวะยังเงาะมา
จะชิมให้ดูนะว่าอร่อยขนาดไหน
อร่อย
อร่อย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 มาก นะ
ลองทำดู
ให้คนกินเหลือใจ
เราเอาไปทำดูนะคะง่ายๆสไตล์บ้านๆบ้านเรา
คือแป้งสำเร็จแล้วเนาะ
อันนี้อะไรคะ
แป้งผสมเอง
แป้งของสูตรอะไรสูตรอะไร
สูตรแม่เฉลา
สูตรอะไร
สูตรอีกะ
<laughs> สูตรอีกะ
ไม่ต้องตวงอีกะเอา
อร่อยก็กินไม่อร่อยก็ต้องกิน
นี่
ใช่ไหมอร่อยก็กินไม่อร่อยก็ต้องกิน
ใช่
อืม
ข้อดีก็คือไม่ต้องใส่เกลือ
สูตร เป็นไงบ้าง อร่อยแป้งอะไรเนี่ยแป้งอะไร
แป้งสำเร็จ
แป้งสำเร็จ
อีกะยังไม่ได้ทอด
อีกะยังไม่ทอดจะเค็มนะเค็มหน่อยหน่อยไหมเค็มไหม
อันนี้มือเขาสะอาดไม่ค่อยเค็มแต่ของอีกะนี่เค็มแน่นอน
<laughs> วิตามิน A ถึง Z
ใช่
ครบไหม
ครบ
น่าจะครบใช่ไหม
ครบจนเตลิด
รู้จักคำว่าเตลิดไหมฮะใครรู้จักคำว่าเตลิดคอมเมนต์ใต้ล่างมาเลย ยาย
ใช่
ยายทำอะไร
แต่ปาดกล้วย
เรียกยายมาพูดด้วยเด้
เอออย่างยิง พูด
งวงแบบชิ้นบางๆ เล็บดำ
ข้างหลังมา
ดำนี่คือตัวเอง
อันนี้หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้ว เห็นไหมนี่ สีสันสวยงามแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยก็มี2สูตร สูตรแรกก็คือใช้แป้งสำเร็จรูปอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรอีช่างกะเอา
อืม
แต่ถามว่ารสชาติอร่อยไหมก็อร่อยเหมือนกัน ถ้ายังไงว่างๆก็ลองเอาไปทำดูง่ายๆเราใช้แป้งสำเร็จเลยง่ายๆใส่มะพร้าวลงไป
ใส่เกลือหน่อย
น้ำตาลแต่ต้องใส่เกลือนิดนึงนะถ้าไม่ใส่เกลือรู้สึกว่ามันจะ เขาเรียกอะไรนะหวานโดดๆมันไม่กลมกล่อมเนาะ
อืม อืมอืม
ถ้าไงก็ลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากช่องเราด้วยนะคะช่องโกอีฟาโลนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
มาพูดมาคุยใต้คอมเมนต์
แล้วก็ ลองเอาไปทำดูแล้ว ได้ผลยังไงก็เอามา
มาพูดมาคุยกันใต้
พูดคุ ยกันได้นะคะใต้คอมเมนต์นะคะโอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ